ใครชนะ ใครชนะกดกดกด กด กดเดี๋ยวนะอีกสองลูกสองลูก นี่เอายังไม่เข้าเอ้ย เวลาว่างของเราเราไปซื้อเกมมาอันนี้เกม กบ ชิงบอล <laughs> จิมมี่เล่นแล้วเกมนี้หมามาอธิบายให้ฟังก็คือว่าจิมมี่เป็นกบสีเหลืองนะแล้วก็หมามาเป็นกบสีแดงโอเคเปล่าแล้วก็เราจะเทลูกบอลมาตรงกลางใครกินลูกบอลได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะโอเคปะอันนี้คือกดอย่างนี้คือกินนะจิมมี่เอาแล้วนะเริ่มยัง
เริ่ม
เริ่มยัง เดี๋ยวทึงนะ
ตรงไหนอันไหนข้างในอ่ะ
เดี๋ยว นี่ตรงนี้
มันต้องวางตรงนี้
ว่ามันถ้ากินมาแล้วมันจะเข้าเนี่ยต้องกินอ่ะจิมมี่ลองกินดิจิมมี่ลองกดกินดิลองกด นะกดใหม่กดใหม่ กดอีกกดอีก กดให้มันกิน กดอีกกินแล้วก็ดันเข้าไปดันเข้าปากดันงั้นอ่ะมันเข้ายัง มันลงไปยัง มันลงไปข้างจิมมี่ยังเนี่ย มันลงไปยัง
นี่
โอเคเดี๋ยวทำไงใครกินไหนจิมมี่ลองกินใหม่ลองกินรอบ ให้จิมมี่ลองก่อนนะรอบนี้
จิมมี่ให้ไปข้างในใหม่
ใหม่มาไหนลอง กิน กินให้โดนจิมมี่กินให้โดนบอล กินเนอะ แล้วก็เอากลับถูกแล้วนี่จิมมี่ดูหมามานะ วางงี้ใช่เปล่าแล้วก็งี้ นี่เดี๋ยวนะกบกิน <laughs> ไหนอะไม่กินนี่หมามาได้แล้วหมามาก็จะดึง กลับมา นี่เห็นปะ นี่อย่างงี้โอเคมาจิมมี่เริ่มกินกิน
อ่ะ
กิน กด กด นี่มาใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะจิมมี่เริ่มเร็ว เร็วเดี๋ยวนี้จิมมี่ขี้โกงอ่ะ โอ้ ดูจิมมี่ขี้โกงอ่ะ อ้าวมามาไม่กินเลยเหรอมามาไม่มีอะไรเลยเหรอ จิมมี่ขี้โกงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่วางใหม่วางใหม่ จิมมี่ห้ามขี้โกงดิเอาขี้โกง
จิมมี่อยากขี้โกง
จิมมี่อย่ามั่วขี้โกงต้องจิมมี่ต้องทำตามกติกาเอาใหม่ใครแพ้คนนั้นชนะใครกินเยอะสุดคนนั้นชนะมา มาเร็ว เดี๋ยวมาเอามาใหม่เอาบอลมาใหม่เอาบอลมาวางใหม่โอเคมีเด็กขี้โกงครับมีเด็กขี้โกงเอาวางใหม่วางอีก มา ยิ้มอะไรขี้โกงแล้วก็แอบยิ้มอ่ะ ขี้โกงแล้วก็แอบยิ้มอ่ะเอาใหม่ยังเริ่มยัง1 2 3เริ่มเฮ้ยกิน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 ครับสีเหลือง สีเหลืองเฮ้ยจิมมี่ได้ไปแล้วอ่ะได้เยอะ เอามาได้อีกหนึ่งเอามาได้อีกหนึ่งเอามาได้อีกหนึ่ง ได้ใคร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 ได้จิมมี่เอา จิมมี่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  มาจิมมี่มา กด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 ห้ามใช้มือหนึ่งช่วยดิห้ามใช้มือหนึ่งช่วยโอ้ยต่อยเขาหน่อยต่อยเขาหน่อยกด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  มือออกไปเอามือจิมมี่ออกไปเอามือจิมมี่ออกไป เอามือออกไป เอามือออกไป อ่ะเปลี่ยนไปเลยแค่2ลูกโอเคเริ่ม ใครกินใครจะกินใครจะกินใครจะกินเอ้ยจิมมี่เข้าไปแล้วหนึ่งเล็กหนึ่ง เล็กหนึ่ง ห้ามขี้โกงดิห้ามขี้โกงกดกดกดจิมมี่กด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  กด กด
มาไปแล้ว
ใครชนะ
มามา
ผมว่าชนะอ๋อ
จิมมี่
ใครชนะไหนจิมมี่มีกี่ลูก
จิมมี่
จิมมี่ขี้โกงอีกจะชนะได้จะไม่ชนะได้ไงอ่ะนายเอารอบเอาคราวนี้เอาลูกเดียวคราวนี้เอาลูกเดียว เอาลูกเดียวแย่งกันมา เอาลูกเดียวแย่งกัน
ครั้งนี้เป็นไหนอย่างเดียว
ไม่มีเอาอยู่นี่เหรอโอเคมาเอาใหม่นะ1 2 3เริ่ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าห้ามใช้มือช่วยห้ามใช้มือช่วยต้องกดต้องกดเท่านั้นต้องกดเท่านั้นต้องกด ใครชนะ
มามา
เย
เอาอันนี้ไหม
้
เอาไหม มามาเอาตรง ขวา
ไม่ใช่ต้องกดต้องกดมามากดจะมีเริ่มอีกรอบนึงนะอันนี้เอาลูกเดียวลูกเดียว1 2 3กดกดกดห้ามใช้มือห้ามใช้มือต้องกดอย่างเดียวต้องกดอย่างเดียวนะเคารพกติกาด้วยครับผมห้ามใช้มือกดอย่างเดียว
เอาจริง
กดดิกดกดกด กดอย่างเดียวกดกดกดจีนี้กดให้ชนะแล้วกดให้ชนะกดให้ชนะ กดให้ชนะกดให้ชนะกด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 ดิ เอา กดกด กด ใครจะชนะใครจะชนะ ใครจะชนะครับผมเดี๋ยวนะ แข่งขันกันเนี่ยดูเดือดมากครับผม เอาไปไปกินกินกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมามา
ฮะเฮ้ยใครจะชนะใครจะชนะกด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  กด เดี๋ยวนะอีกสองลูกสองลูก นี่เอายังไงก็เอ้ย เย้ รอบสุดท้ายไป
ช่วย
ไปเฮ้ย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  ลุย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  ลุยครับผมลุย ลุยลุยเออจะชนะแล้วจะชนะลุย ลุยเฮ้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 ย เข้ามาเข้ามา
Run.
สู้กันอย่างดุเดือดนะครับ ไปครับไปครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายใครจะชนะใครจะชนะ ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายครับผมเอ้ยเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วลูกสุดท้ายมา มาสิ มา มาสิ มา มา เฮ้ย จิมมี่
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.